สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับของวันที่ สิบเก้า เนาะซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ เก้า สอง เจ็ด เน้นไปที่ เก้า นะคะพี่ๆจ๋าหรือว่าชุดวินใน สาม ตัวนี้นะคะ ผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ แปดหนึ่งสาม ล่าง ศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า ศูนย์เจ็ด วิ่งรูดที่ เจ็ด มานะคะ แอดให้ไปที่ เจ็ดสิบ นะคะมาตัวที่ แอดเจาะนะคะส่วนในรอบพิเศษนะคะ ห้าเก้าแปด ล่าง สองหนึ่ง วิ่งรูดที่ เก้า มาวิ่งรูดที่ สอง มานะคะ มาบนมาล่างเลย ดูไปให้ เก้าสิบ กับ เก้าสิบหก มา เก้าสิบแปด พี่น้องจ๋าส่วน สอง ให้ สองศูนย์ สองสี่ นะคะ มา สองหนึ่ง เนาะอ่ะรอบต่อมานะคะในรอบปกติ หกสามหก ล่าง เจ็ดสาม สามหก แอดหลุดไปนะคะ สามหก แอดหลุดไป เจ็ดสามมาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะมาตรงๆตัวที่แอดเน้นในรอบปกติด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดเจ็ดศูนย์ ล่าง สองเจ็ด นะคะ เจ็ดสิบมาแบบเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเด้งๆเลยนะคะ อ่าใน เจ็ดสิบ นะคะส่วน สองเจ็ด นะคะ มาในชุดวินนะคะ มาในชุดวินนะคะสองเจ็ดมาในชุดวินเนาะอ่ะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ ยี่สิบ นะคะเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ๆจ๋าถ้าวันไหนหาแอดทางช่องทางนี้ไม่ได้นะคะไม่เจออ่ะเจอกันทาง เฟซสาวหวึงพารวยนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า แนวทางที่แอดให้ในวันนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะสำหรับตัวเด่น ตัวเด่นที่แอดให้ในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ศูนย์เด้อพี่น้องจ๋าให้เด่นไปที่ศูนย์นะคะ ห้า แล้วก็สองนะคะอ่าชุดวินชุดวินใครจะจับวินในนี้ได้เลยนะคะตัวที่แอดเน้นก็คือศูนย์นะคะอ่ะสำหรับศูนย์มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับศูนย์สำหรับสองนะคะศูนย์ในวันนี้แอดให้ไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด นะคะ ส่วนห้าให้ไปที่ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะคะ อ่ะสำหรับสองแอดให้ไปที่สองสาม แล้วก็สองสี่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักศูนย์นะคะแอดเน้นไปที่ศูนย์แปด นะคะ ห้าเก้า แล้วก็สองสี่นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบห้าเก้ากลับหัวเป็นห้าหกเด้อพี่ๆจ๋าอ่าใครไม่ชอบห้าเก้ากลับหัวเป็นห้าหกนะคะอ่าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ